คะเอาล่ะ เรื่องของการดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งในวิสัยทัศน์ Ignite Thailand ของท่านนายกรัฐมนตรี ก็คือการเป็นศูนย์กลางการเกษตรและอาหารของโลก ขับเคลื่อนภาคการเกษตรไทย สู่เกษตรกรรมยั่งยืน ให้ชาวนาชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรบ้านเรามีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับ นะ
ความคืบหน้าล่าสุดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้เสนอร่างกฎกระทรวงสำมะโนการเกษตร เพื่อเก็บรวบรวม วางแผน สำรวจและประเมินผล เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรไทยค่ะ เรื่องนี้เปิดเผยจากคุณรัฐเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรี รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คุณรัฐเกล้าบอกว่า เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการทำการเกษตรจากผู้ถือครองทำการเกษตรทุกรายในทุกพื้นที่ทั่วไทย ทั้งที่มีอยู่ในทะเบียนเกษตรกรและนอกทะเบียนเกษตร รัฐบาลโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จึงได้จัดทำร่างกฎกระทรวงสำมะโน หรือสำรวจตัวอย่างการเกษตรขึ้น โดยมีอายุ 10 ปี แล้วก็กำหนดให้สำนักงานสถิติแห่งชาติทำสำมะโนหรือว่าสำรวจตัวอย่างการเกษตร เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูล เกี่ยวกับการทำการเกษตร เพื่อใช้สำหรับการวางแผนกำหนดนโยบายในการพัฒนาเศรษฐกิจด้านการเกษตรในระดับประเทศและระดับท้องถิ่น แล้วก็ใช้ในการติดตามประเมินผลการพัฒนาประเทศในช่วงที่ผ่านมา ทั้งนี้การทำสำมะโนการเกษตรก็เหมือนเป็นการฉายภาพนิ่ง แสดงให้เห็นลักษณะการทำการเกษตรของประเทศไทยณวันสำมะโน โดยที่ผ่านมาสำนักงานสถิติแห่งชาติ ได้จัดทำมาแล้ว 6 ครั้ง และปัจจุบันครบกำหนดเวลาการจัดทำสำมะโนการเกษตร ครั้งต่อไปแล้วนะคะ ก็เลยต้อง ออกร่างกฎกระทรวงนี้ขึ้นมา เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูล แล้วก็ให้หน่วยงานต่างๆนำไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินการ อย่างเช่น วิเคราะห์และประมวล GDP รวมถึงการใช้วิเคราะห์สถานการณ์ SME ในธุรกิจด้านการเกษตร แล้วก็ใช้อ้างอิงเพื่อกำหนดนโยบายด้านการเกษตรค่ะ